สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2 นัดที่ 34 ระหว่าง Nakhonratchasima Mazda FC พบกับพัทยายูไนเต็ดครับ คืนย้อนกลับไปชัยนรงค์คนนี้ก็เจอทีมเก่าครับเติบโตขึ้นมาจาก อะคาเดมี่ของ Swatcat เนี่ยแหละครับแต่ว่าเอ้าเดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนโอ้โหรถ โอ้โหลักไก่ยิงไกลเลยครับคริสเตียนอเล็ก ตอนนี้นี่กลายเป็นจอมเก่าแล้วก็สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมให้กับพัทยาไปแล้วครับวันใหม่ เอาครับจังหวะนี้เบิ้ลแล้วบอลทันไหมทันด้วยครับแล้วเปิดเอ้าจังหวะนี้ โอ้โหผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ อยู่ด้านหลังครับนี่ฮะสุภวิทย์ทันครับไม่ออกแล้วตบกลับเข้ามาแล้วโอ้ยจริงๆแม่ธนพงษ์บุญทัพครับเป็นการไปเลาะข้อเท้าจริงๆครับแต่ว่า ในมุมมองของผู้ตัดสินนะอาจจะเห็นเหตุการณ์ไม่ได้ชัดครับเนี่ยฮะดูอีกครั้งหนึ่ง
ข้ามไปทางฝั่งขวามีเดวิสันครับทางออกไปเอาแล้วสุภวิทย์เติมขึ้นมาแตะหนึ่งทีจะเปิดก็โดนบล็อกไว้ก่อนแม่วันใหม่นี่ตามเก็บแล้ว เข้ามาได้ครับทางเดวิสันแล้วโอ้โหคืนกลับมาไม่ได้ยิงกันนะเกคูล่า เมวินเกี่ยวบอลลงได้ครับ เล่นต่อได้ด้วยเมวิน เลี้ยงจี้ หักกลับเข้าขวาแล้วเปิดเข้าไปเดวิสันได้มง
บอลมันลอยโด่งไปหน่อยครับ เพราะว่าพื้นที่มัน ถ้าไม่แม่นจริงๆเนี่ยมันเหลือน้อยครับโอ้โหจังหวะนี้เอาครับพัทยาขึ้นมา แล้วได้โอ้ยแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยไปยิงแป๊กไปเองครับโอ้โห มัน โดนผู้เล่นของ พัทยาครับเข้าข้างหลังเอาครับจังหวะนี้โคราช
แล้วจังหวะสองยิงโอ้โหได้อัดหน้ากรอบเขตโต้แต่ก็เบิร์ดออกหลังไปครับลูกตั้งแต่ขึ้นมาของพัทยามีเมวินมา รอสับ สุดเส้นหลังแหมแล้วกลับเข้าขวาแล้วเปิดด้วยขวาได้โอ้ยมันข้ามหัวพิรพัฒน์แล้วเตะเวิร์ดไปที
โอ้ย เอา
ต้องซ้ำอีกทีแล้วบอลมาอัดทางศิรุเก่งนอก
โอ้เสียดายครับโคราชจังหวะขึ้นมาของเมลวิน
เปิดเสาแรกแล้วรวมมงทิ้งออกไปก่อน แล้วตามไปเล่นต่อครับเกรก ได้บอมเข้ามาอีกทีเสาแรกมงย้อยๆยังเข้ามือของทางชัยนรงค์บุญเกิดกับลูกมงของสุภวิทย์ ตั้งเกมกันมาอีกทีนะโคราชเกรกโดยซ้ายโอ้โหแล้วจ่ายตรงนี้ถึงกับเดวิสันเข้าซ้ายแล้วปั่นโอ้โห ข้ามคานไปครับ
เน้นไปหน่อยครับเดวิสัน
รัตพงษ์อ่านได้แล้ว อ้าวแล้วบอลหลุดมาถึงเดวิสัน โล่งๆของเมวินได้ขวาอัดแล้วมันโอ้โหหลุดเสาสองออกไป
ครับจบ 45 นาทีแรกครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานครราชสีมา Swatcat Nakhonratchasima Mazda FC ยังเสมออยู่กับผู้มาเยือนอย่างพัทยายูไนเต็ดอยู่0-0ครับ
ลูกเตะมุม ของณัฐวุฒิเจริญบูตรเปิดเข้าไปเสาสองได้มงชงกลับเข้ามา บอลมันตรงตัว ชนะรงค์บุญเกิดครับ
แต่มันไม่คลิกกับใครสักคนเลยครับครับโคราชมาต่อ เดวิสัน ได้จี้เข้าหาอเล็กแล้วเดวิสันเลือกปั่นโอ้ยมันไปติดไซก้อยครับ แม่เหลี่ยมเนี่ยมันแป๊กไปครับเดวิสัน
ออกไปที่สมเกียรติได้อีกทีนึงครับสมเกียรติจะเปิดด้วยซ้ายยังครับเข้าขวาแล้วได้เปิดเข้ามามง โดนเหลี่ยมไม่ดีครับแล้วก็บอลหลุดออกหลังไป
พัทยาก็ลุ้นเอาให้อยู่ฮะ
นี่ สักครู่เห็นมีสุภกิจแนมคงเข้าลงมาเพิ่มมาทางฝั่งพัทยาเปิดบอมเข้ามาโอ้ยแล้วได้มงด้วยครับทาง
เอา
และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาเลยครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษาครับ
Swatcat Nakhonratchasima Mazda FC เปิดบ้านเสมอกับพัทยายูไนเต็ด0-0ครับ
เปิดรับความสนุก กับทางเลือกที่หลากหลาย
Shiny bright city, I run the show, this is all us.
ออกไปทำอย่างที่ใจต้องการ
'Cause everybody loves you and everybody wants you too. It's all us.
เป็นตัวเองได้เต็มที่ พร้อมท้าทายกับเรื่องใหม่ๆ
Come on a little closer, get closer to becoming you.
ให้ชีวิตไม่มีคำว่าเบื่อ แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร Mazda 2 ใหม่ Express Your Identity เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.